สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแมวจะพาคุณผู้ชมไปชมคุณยายนะคะกำลังหาขี้เหล็กนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังเก็บขี้เหล็กอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ ยายมาเก็บผักขี้เหล็กสดๆนะคะ จากรั้วของคุณยายเลยนะคะโอ้โหยายงามมากเลยนะคะเนี่ย ยายมองกล้องดู ยายมองกล้องดูหนึ่งสองสามมาถ่ายรูปกับคุณยายยายมองกล้องก่อนอย่าเพิ่งหันหนี โอเค โอ้โห งามมากเลยยาย อันนี้งามมากๆเลยนะยายเนาะ
แม่ง
นี่ยายแต่งตัวเท่ด้วย ยายแต่งตัวเท่ด้วย
แมงมันขึ้นแล้วดิ
นี่นะคะ คุณยายกำลังเก็บขี้เหล็กนะคะ งามมากๆเลย เดี๋ยวแหม่มจะช่วยคุณยายเก็บด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเก็บขี้เหล็กกันนะคะ ตอนนี้
ที่ยอดงาม
ยอดงามนะคะยาย ยอดงามอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นขี้เหล็กริมรั้ว แบบนี้เลย สวยมาก นี่ยายกำลังเก็บขี้เหล็ก ไหนยายหันมาดู ยายหันมา แต่งตัวเท่มาก หนึ่ง สอง สาม เออ ยาย ไหนยายหันมาข้างหน้า หันมา หนึ่ง แต่งตัวเท่มาก เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวก่อน ยายเอามีดมาก่อน ยายเอามีดไว้ในนี้ก่อน เออ วางไว้ โอเค ยายถือขี้เหล็กอะ <laughs> หนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นว่ารั้วของยายงาม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวเราเก็บขี้เหล็กกัน ยายเก็บเลย เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เดี๋ยวจะช่วยยายเก็บด้วยนะคะคุณผู้ชม
มันจะเก็บทางนู้นแล้ว
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแมมจะเก็บขี้เหล็กให้คุณยายก่อนนะคะ
หลุด
ยายเราก็เอาให้แบบเยอะๆไงคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นแมงเนาะ
นี่
นี่มดขึ้นแล้วนะ นะยายเนาะ
ไม่ใช่มันขึ้นโอ้ยจะไปเอาเมื่อไหร่ยอดน้อยก็ไม่เอา
ไม่อะ
ไว้อันใหญ่
อ๋อ ที่นั่นยายยังตัดโกนเลย
แม่ง
ยายนั่นแหละที่ตัดอ่ะ ยายให้ยายล้อมาตัดให้โกนหมดเลย
อยากอันน้อยมันอันนี้ กระดาษมันอีกมัน ไม่ไกลยอดมันไม่งาม
นี่นะคะคุณผู้ชม เราก็จะเก็บตรงนี้ด้วย
มันเก่าแล้วมันไม่งาม ตัดให้มันรัดใหม่แล้วล่ะ เขาบอกจะตัดให้มันรัดใหม่
ก็รัดใหม่แล้วไงเนี่ย
รัดใหม่มันก็รัดงาม
มันไม่แบบชี้นู่นชี้นี่เนาะ เป็นระเบียบ
อันนี้มันขึ้นสูงโหดเลย
เก็บไม่ได้นะ
ไม่อยาก
ยายมันเริ่มเป็นแมงแล้วอะ
แมงเริ่มรู้แล้ว ฝนละตกเลย
มาเดี๋ยวเราไปเก็บทางโน้นกัน
นี่ไปไม่ได้ติดรถหน่อยรถจะติด
ไป
เบียดถูก
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเก็บอีกฝั่งนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้หมดแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องไปเก็บ อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่ารถเขาเอามาจอดไว้ตรงนี้เป็นรถของเพื่อนบ้านเพราะว่าน้ำท่วมที่บ้านเขานะคะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา
เออยอดจะทอง
ตอนนี้ว้ายตรงนี้งามมากเลยนะคะยายโอ้ยายดูแมงดิ
แมงกินไปแล้ว
ว้ายยายอย่าไปตัดแล้วก็กระโดดเดี๋ยวก็กระเด็นใส่ตัวเอง ระวังกระเด็นใส่เจ้าของ
ไม่เอาตัดแมง
อ่ะยายตัดเลย
อันแมงไม่เอาตัดทิ้ง
ไม่เอาดิ แต่หมายถึงว่ายายระวังเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ยาย
มันมาแดงอะนะนี่อะไรล่ะมันคือแดงไฟเลยดิ
นั่นเด ยายระวัง <laughs>
โอ้ยหมด
ยายระวังโดนมดกัดนะ
เอา ยาใส่ได้มันก็ไม่หาย เม็ดก็คือไม่มีคนเลย
นี่ตอนนี้คุณยายกำลังเก็บ ขี้เหล็ก เดี๋ยวแมมจะช่วยยายเก็บตรงนี้ด้วย จะได้ไวๆ งามมากเลย ที่คุณยายตัดออกไปนี่ก็คือ รัดใหม่ยอดรัดใหม่งามมาก นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมีแมงลงแล้ว เขามีแมงลง โอ้ยยายดูอันนี้เหี่ยนหมดเลยอันนี้บุ้งเนี่ย อ๋ออันนี้บุ้ง
บุ้งอะเนาะแมงแซงอะแหละ
แมงแซงเหรอ โอ้เหี่ยนหมดเลยนะยายนะ
ก็แมงแค่กระตุง
จ้ะ
มันกินใบไม้
นี่ไงยาย เดี๋ยวเอาตรงนั้นให้หมดเลย
แมงตะเกีย
จ้ะ นี่นะคะคุณผู้ชมคุณยายก็ กำลังจะตัดตรงนั้นให้เกลี้ยงเลยค่ะ นี่ ยายมองกล้องดู1 2 3หันมา ยายมองกล้อง1 2 3แหมยายเก็บขี้เหล็กแป๊บนึงนะคะอ่ะยายมองไหนโชว์ดู โอเค นี่ยายโชว์ขี้เหล็ก ที่คุณยายปลูกเองใช่ไหมคะ ยายปลูกเองเลยนะ อุ้ยยายแต่แมงแซงเยอะนะ ตัดออกไป
ล่าง
ตัดออกไปเลย นี่นะคะ เราต้องทำลายน้องออกไปซะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ ขี้เหล็กที่ โดนแมลงนะคะ
เดี๋ยวก็ถูก
โอเค เดี๋ยวคุณยาย
เอาตรงนี้สอนตรงนี้
ตรงนั้นเอาไหมยายเดี๋ยวฉันไปเก็บตรงข้างบนให้ก็ได้จ้ะยาย
จากข้างบน
เดี๋ยวยายเอาแค่นี้พอแล้วแหละ เดี๋ยวฉันเก็บต่อให้ยายเอง ยายไปอาบน้ำไปยายยืนอยู่ตรงนี้
นู่นตรงนี้
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ยายมาเก็บตรงนี้นิดนึงมา นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นขี้เหล็กของคุณยายนะคะที่เยอะมากๆเลยยายจะปลูกไว้ริมรั้วนะคะเนี่ย ยายปลูกไว้ริมรั้วแบบนี้ แล้วตอนนี้ยายก็กำลังเก็บ แมงแซงโอ้ยยายเอาเนี่ย เหียนแบบนั้นไม่เอาดอก
ไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่เอา
มันกัดว่ะ
ฮะ
นี่ไม่ตัดก็กัดหมดเลยดิ
นั่นเด
ไว้เถอะ ล้างน้ำหมดแดง
จ้ะยายระวัง
นี่ขุยหมด เหยียบขุยหมด
ยาย
แดงดิ
<laughs> อุปสรรคของการเก็บขี้เหล็กก็คือโดนมดกัดนะคะคุณผู้ชม
ทั่ว ทั่วสวนเลย
คุณยายโดนมดกัดแล้วนะคะตอนนี้ นี่ยายเก็บขี้เหล็กให้เพื่อที่จะแกงเอาไปทานที่กรุงเทพนะคะ
เขียวตอนเช้าแต่เช้าก็ได้
เคี่ยวแล้วก็แกงเลยเด้อ
ตอนเย็นบ่ายก็แก่
โอ้ยไม่กลับบ่ายหรอกจ้ะกลับเช้าสายๆ
เขียววันนี้วัน
เกี่ยวอันนี้เลย
น้ำสองที
ขี้เหล็กโอ้ไม่ได้ซื้อกากหมูมา ซื้อแต่น้ำปลา จริงๆต้องใส่กากหมูตอนเช้ายายไปซื้อยายดูให้เรื่องไปแล้วกากหมูอะ เอามาใส่ดา
ดูไม่นานดูมา3 โมงสิ ดูมา3 โมง
3 โมงก็ได้3 โมงก็แกงทัน ฉันยังไม่ไปดอก3 โมงอะเร็วโพด
จะเขียวเอาไว้
ตอนนี้คุณยายจะเก็บให้เพิ่ม เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนู้นเพิ่มด้วย
ต้นนก็รัด
จ้ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะยายยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาตะกร้าให้
งาน
ยายจะได้ไม่ต้องเดินมา
ไม่ได้รัดมาใหม่
พอแล้วแค่นั้นพอ ยายใส่ไว้ พอแล้วยายระวังโดนมีด
ก็มากนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวแหม่มขอไปช่วยคุณยายเก็บขี้เหล็กก่อนนะคะ นี่ยายจะเก็บหมดแล้วยายใส่ชุดสวยอันนี้เป็นชุดที่แหม่มซื้อให้ยายเอง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ